ก็ขอกราบสวัสดีครับนะ ผมจะมาเล่น ROV เมื่อกี้ผมเริ่มไป แล้วผมก็ลืมเปิดไมค์เว้ย แล้วผมก็นั่นแหละ ตัวที่ดันแรง แล้วผมก็ออกไปเปิดไมค์แต่มันเปิดไม่ได้ แล้วก็เป็นแบบนี้แหละ กำลังเชื่อมต่อ มันไม่รู้นะว่าจะเข้าไปใหม่ไหม ฮะ เฮ้ย นี่ไง นี่แหละ คือความซวย ผมจะเสียดาวไหมวะ แล้วผมจะเสียคะแนน แล้วผมก็มีด้วง แล้วก็ไบรท์ แล้วก็เทล แล้วก็ มาชิกะ แล้วก็แก๊ก แล้วก็วีระ แล้วก็นี่ ไม่รู้ชื่อ แล้วก็ลิง นี่แหละ และ แหวน ตอนนั้นลิงมันโดนผมดึงไส้ แล้วก็โดนบอมยิงตาย โดยที่ตอนนั้นผมก็ไม่ได้เปิดไมค์ และตอนนี้ผมก็เปิด ผมว่าตอนนี้ผมตายละ บอทเล่นให้ผมตายละตอนเนี้ย วันนี้เขาว่าตายไหม มาละ
Your team has destroyed a tower.
กลับมาละ
Your team has destroyed a tower.
ออกนี่
Ultimate.
อุ๊ย
An enemy has been defeated. Double kill. Dominating.
กลับมาละ
Your team has destroyed a tower. นี่คือลูกศรของฉัน Ultimate.
จบ น่าจะไปเปิดไมค์ตั้งแต่แรก อุ้ย ดูดิ จะได้ดาวไหม เราได้ดาวหรือว่าเสียดาว โอเค ดาวไม่ขึ้น อีกรอบ คนหนึ่งทำไมไม่กดเล่า กด อีกละ ไม่นะ โอเค ยังไม่ได้เรียก เล่น support อย่างนั้นเหรอ เล่นกลางดีไหม เล่น carry ก็ได้ carry เล่นนะ
สุภาพบุรุษที่ดีต้องมีปืนที่เยี่ยมยอด
แวนหรือว่าเอลสุดี แวนนี่แหละ ไม่ได้เล่นนานละ หืม น้องกระต่าย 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 มันกระต่ายของใครน้อ นี่ปืนอย่างรู้แหละมาเห่า แต่เขาก็ไม่รักมึงอยู่ดี โป้ง เอาซิเจอผู้ใด คิกซี่ ตืดระเบิด แล้วก็ฟอเรนติโน แล้วก็ ไอ้อ้วน แล้วก็ลิงจอ แล้วก็ นักล่าแวมไพร์ ที่ทรงผมเขานั้นเป็นนักฟุตบอล แต่เขาก็ไม่เคยชนะ โม และฝั่งผมก็มีทีวีแมน ใช่ไหม แต่เขาไม่ใช้ลำแสงเขาใช้ดาบแทน แล้วก็มีหน้าที่ใช้เคียวเอาไว้ปาดคอ คนที่อยู่ข้างล่างนี่ แล้วก็ตัวอะไรวะ ตัวอะไร เอรันดอร์
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ขี้แอกว่า เอาสตันมาก่อนละกัน
เลือดสู้ดีกว่าเลือดซ่อน
เฮ้ยเพื่อนจะมาหาสาวหรือว่าหาอะไรวะ เล่นไปเล่นไปเอาไปตีของเขาเห็นจัง ทีนึง
ทายสิว่าใครกำลังมา
เกินไปเกินไปเกินไป มาหลอดลมเหรอ อะไรมาลมอะไร เนาะ
เอาไปกิน
อูชิอู
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ชิเอาไว้ข้างบน
เลือดของฉันเหลือน้อย ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
มันไม่น่า เคคิป
จงสู้อย่างชาญฉลาด
เหรอฉลาดเหรอ ฉลาดเหรอ ฉลาด ดูสิเขาทำอะไร เขากำลังสู้กับตัวเองที่อยู่ในฝัน
ความเร็วอย่างเดียวมันไม่พอหรอกนะ
เกเก
First blood. Sorry. Where you going?
Dragon and Slayer have appeared.
You have been defeated.
เต็มเต็มคำ
ไม่ทัน ได้ตั้งตัวเลย ปรับตัวและก้าวข้ามขีดจำกัด
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เฮ้ย เฮ้ย
Defeated an enemy.
นี่เหรอ
Double kill.
มันเกินไม่ได้ เพราะมันมีสองตัว มึงรู้ แล้วกูคิดเองด้วย
Dragon has been defeated.
ใช่ ดินสอได้ เนี่ย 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 เนี่ย
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Where you go? You have been defeated.
โดนแล้วโดนแล้ว ตาย
Double kill.
อะไรอะ
An ally has
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
สลับเลนงั้น
รวมกันเราอยู่
กำลังตีป้อมอย่างเมามัน
An enemy has been defeated.
เงินเขานำได้อย่างที่เห็น
Your tower has been destroyed.
เอาไปกิน
Enemy ultimate.
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
ฤดูการล่าเริ่มขึ้นแล้ว
Where you go? Shut down. An enemy has been defeated.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เฮ้ย
Enemy double kill. Your tower has been destroyed.
เนี่ย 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 ไม่ใช่อีรันดอร์เปล่า
An enemy has been defeated.
ไม่รู้ว่าคนละตัว ใครรู้ก็บอกด้วยนะ
ต้องรอด
Ultimate.
จงนำหน้าศัตรูหนึ่งก้าวเสมอ
An ally has been defeated. You have defeated an enemy. An enemy has been defeated.
โหดเกิน
Onslaught.
ฮะ ทำไมเสียงมันเนี้ย
Your tower has been destroyed.
ทำไมที่เสียงเปลี่ยนไปอะ
สู้อย่างชาญฉลาด
Your team has destroyed a tower.
มึนละสิ ปิดจ็อบ
You have been defeated. Shut down. An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
เราต้องรอด
แน่ใจใช่ไหมว่ารอดอะ
An enemy has been defeated.
ไปช่วยเลนอื่นบ้างดีกว่า แลนมาทำอะไรป่าผมอะ
You have been defeated.
ไม่ทันได้ตั้งตัวเลย
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
Dragon and Slayer have evolved.
เริ่มขึ้นแล้ว
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว ช่วยด้วย
มึนละสิปิดจ็อบ
An ally has been defeated. Enemy double kill. Shut down.
Dark Slayer has been defeated.
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
Your tower has been destroyed.
ฤดูการล่าเริ่มขึ้นแล้ว
An enemy has been defeated. Your tower has been destroyed. Double kill. No fear. Triple kill.
เลือดสู้ดีกว่าเลือดซ่อน ทายสิว่าใครกำลังมา
แวนไปหาแวนแป๊บ เดี๋ยวเจอกัน
เอาไปกิน
Enemy. You have been defeated.
ทุกครั้งเดียวไม่พอ
Defeated. An ally has been defeated.
ลุยแล้วนะ มาเริ่มเต้น
ถอย
An enemy has been defeated.
รวมกันเราอยู่
อื้อหือเน็ต200
Bloodbath. Your tower has been destroyed.
จงนำหน้าศัตรูหนึ่งก้าวเสมอ
โจมตี
ความเร็วอย่างเดียวมันไม่พอหรอกนะ
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
Nice assist.
มึนละสิ
Your team has destroyed a tower. Ultimate.
เลือกสู้ดีกว่าเลือกซ่อน
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
ทายสิว่าใครกำลังมา
ข้างบนน่าจะดูเดือดมากเลย ไปไปรีบรีบไปรีบไปแช่คิกซี่อีคิกซี่อย่าอีคิกซี่
An ally has been defeated.
อืม
Shut down.
จงสู้อย่างชาญฉลาด จงนำหน้าศัตรูหนึ่งก้าวเสมอ
Dark Slayer has been defeated.
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เรียกดาร์กอีก
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
แล้วนะ
You have been defeated.
ต้องการกำลังเสริม
Enemy ultimate. An enemy has been defeated. Where are you going?
ปรับตัวและก้าวข้ามขีดจำกัด
Shut down.
ฉันขอ buff นะ
An ally has been defeated.
ขอบ คุณ
เลือกสู้ดีกว่าเลือกซ่อน
ถอย
Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated.
Infinite Slayer has appeared. Prepare for the final battle.
ทายสิว่าใครกำลังมา
Ultimate! Shut down!
จงสู้
ลิงแอบอยู่ในนี้แน่นอน
อย่างชาญฉลาด
ใช่ไหม ลิงอาจจะอยู่แถวๆนี้แหละ
จงนำหน้าศัตรูหนึ่งก้าวเสมอ
ถอย
มันต้องเล่นแบบซุ่มโจมตี
เลือดสู้ ดีกว่าเลือดซ่อน
An enemy has been defeated.
เอาไปกิน
You have been defeated.
โอ้ตาย
ไม่ทันได้ตั้งตัวเลย
An enemy has been defeated.
จังหวะนี้นะครับใส่กันอย่างเมามัน มาหลอกฟัน อีหนู หนูตาย แล้วก็หนู และหนูก็หนีได้ เพราะหนูมีสองตัว แล้วก็โดนฟันแต่ไม่ตาย แต่เจ็บตูด แล้วก็วิ่งหนี และคลิปก็โดนปาดหน้าเขาให้ แล้วก็หน้าแหก ส่วนทางตรงนี้ ไอ้หนูก็มาเคลียร์คลิป เคลียร์คลิปตัว แล้วก็เคลียร์คลิปเลือดเพิ่ม เคลียร์คลิป ให้เพิ่มได้ไงวะ
Your team has destroyed a tower.
ลุยแล้วนะ เราต้องรอด
ซับโยน ไม่ต้องมาพูด อะไรวะ
An enemy has been defeated.
พูด ฝด พูดฝดเหรอ
An enemy has been defeated.
ความเร็วอย่างเดียวมันไม่พอนะ
An ally has been defeated. Enemy double kill.
อุ้ย น่ากลัวจัง เลนบน
จงสู้อย่างชาญฉลาด
หนีเฉยแล้วปากดี
มือละสิ <laughs> ทายสิว่าใครกำลังมา
An ally has been defeated.
จงนำหน้าศัตรูหนึ่งก้าวเสมอ
คิกซี่น่าจะกำลังเฝ้าบ้านอยู่
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. An ally has been defeated.
เลือดสู้ดีกว่าเลือดซ่อน
โอ้แรงจัดอู้
ปิดจ็อบ
อู้
You have been defeated.
มาเพียบเลยนั่นแขวดาก่อนพิมพ์ยอไม่เป็น555พิมพ์ยออะไรวะ
Enemy ultimate.
ไม่มีช่องว่างเลย
เราต้องรอด
แวนโดน
จงสู้อย่างชาญฉลาด
You have defeated
โจมตี Dark Slayer
Double kill. Enemy bloodbath.
ไม่ทันได้ตั้งตัวเลย
Shut down.
ถอย
Double kill.
Nice assisting. Nice assist.
โจมตีบ้านศัตรูเลย
ทีมนั้นยอมแพ้เหรอ เย้ ชนะแล้ว เย้ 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 กว่าจะจบ ซัดไป 28 นาทีแล้ว ดูดิตอนนี้กี่โมง 5:14 เย้ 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 ทีวีแมนได้ เย้ บายครับ คลิปหน้าอยากให้ทำอะไรก็บอกได้ บ๊ายบาย